กูเจอดาบผีกูเจอดาบ
เฮ้ย ดาบอะไรกันครับเนี่ย
mutant titan sword โหตำนานมีจริงวะเพื่อนโอ้โอ้โอ้ โอ้เพื่อนกู ไปกันเชี่ยตัวโคตรใหญ่ โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนชาว Minecraft ทุกคนเลยนะครับอยู่กับผมแตมเมอร์แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันใน Minecraft Pocket Edition Windows สิบ หรือ Minecraft Pocket Edition ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่ในที่ไหนไม่รู้นะฮะซึ่งผมกับเพื่อนของผมเนี่ยได้มาทำการค้นหาสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์นะครับผมคือตำนานบอกว่ามีที่ที่หนึ่งแถวเนี้ยที่ผมเดินทางกันมานะครับเขาบอกว่ามีสิ่งที่ยังมีลมหายใจอยู่อะครับเออตำนานที่ยังมีลมหายใจอะครับพวกรถท่อดัง <laughs> แบบเราเล่นนะครับก็คือวันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางกับเพื่อนผมมาแต่เพื่อนผมเนี่ยมุ่งหน้าไปแล้วนะครับเห็นบอกว่าจะไปทางภูเขาน้ำแข็งนะครับตอนนี้ก็ไร้การติดต่อซึ่งเนี่ยผมก็เลยจะมาตามเพื่อนผมแล้วก็จะไปค้นหาของด้วยนะครับไปก็ก่อนอื่นเลยนะครับฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามกดรูปกระดิ่งนะครับใครอยากให้เล่น Minecraft เล่นอะไรอีกก็บอกได้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาของใน
Okay.
Ender Chest ก่อนซึ่งผมได้เตรียมชุดเกราะมานะครับเพราะว่าแถวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าอันตรายนะครับไปขุดอ่า Ender Chest ไปนะครับผมเรียบร้อยอ้าฮ่า Ender Chest กูแตกเป็น obsidian ลืมไปนะครับ <laughs> ลืมไปนะครับคุณผู้ชมโอ้โหของหายเลยโอ้โห ลืมไปว่านี่มันที่ขุดเพชรนะฮะขุดแตกเป็น obsidian เลยโอ้โห ข้างหน้าเป็นภูเขาน้ำแข็งแบบโคตรโอ้โหโคตรใหญ่เลยครับคุณผู้ชมไปฮะรีบไปเดี๋ยวขอเอาอาหารมาก่อนนะครับดีนะลืมตัวไปนะครับว่า Ender Chest เนี่ยมันต้องใช้ของที่มี Enchant ใช่ไหมผมไม่ได้เอามานะครับ <gasps> กว่าจะเดินทางมาถึงนี่ก็โคตรลำบากลำเบนและแสนเข็ญ โอ้โห ที่ที่นี่นี่รู้สึกว่าเมื่อหลายล้านปีก่อนนี้น่าจะมีสิ่งมีชีวิตเอ้ยเจอเพื่อนผมแล้วเจอเพื่อนผม พี่ เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยหายนึกว่าหายไปไหนเออโทษโทษโทษขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ รอเป็นล้านปีขุดไอ้นี่รอนานแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ผมเจอเพื่อนแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะชื่อว่าพิชจี้นะครับผมลิงก์ช่องจะอยู่ทางใต้ล่างคลิปนะครับ คือแถวเนี้ยมันมีอะไรแบบแปลกๆมาเพราะว่ามันดูเป็นแบบภูเขาน้ำแข็งแบบใหญ่มากเลยวะ
เมื่อกี้อยู่ดีผมได้ยินเสียงอะไรคำรามไม่รู้ว่าพี่พี่ลองขึ้นไปบนยอดเขาดิ
เอง อ่ะมึงเพื่อนกูไม่ใช่เหรอ <laughs> เออเป็นเพื่อนไหนได้ยินเสียงอะไรคำรามเพื่อน
เนี่ยลองขึ้นมา
อืมกูว่าที่นี่มันแปลกๆนะเพื่อนนะ
ดูดิมัน ตอนแรกมันมีเสียงคำรามอะไม่รู้เสียงหมีอะเปล่า
อืม ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ได้ยินเสียงคำรามอยู่ กูก็ไม่เคยเจอหมีวะเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเนี่ยหมีวะ เอ้ยหมีน่ารักจะเผลอไปตีมันนะนี่นี่เอาอาหารเอาอาหารไปเพื่อน
ผมหิวว่ะ
น่าจะหิวน่าดูนะ เฮ้ยใช่เออเสียงหมีเสียงหมีมันห่วงลูกมันแน่เลย อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า
ก็ตายซะ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพื่อนอย่าไปตีมันอย่าไปแก เฮ้ยมึงว่าแถวนี้มีอะไรแปลกๆป่าวะ
เห็นเขาบอกว่าตรงตามภูเขาเนี่ยมันจะมีของข้างในหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่เหรอเอ้ยมันจะ อะไรโดนอะไรเพื่อนโดนอะไรเพื่อนโดนอะไรเพื่อนมึงโดนอะไรเพื่อน
ตกน้ำตกน้ำ
ไหน
หนาวหนาวที่สุดในโลก
ไหน เฮ้ย ทำไมดินมันขึ้นตรงนี้วะพี่
เออ
เฮ้ยกูว่ามันแปลกๆหรือว่ามันจะมีของตามที่ตำนานเขาบอกมึงลองขุดดิเพื่อน
เฮ้ย
กูว่าแปลกๆนะ เฮ้ยไอผีเจอกล่อง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดพร้อมกันเดี๋ยวเปิดพร้อมกัน
ข้างในมีอะไรอีกเปล่า
เฮ้ยมันจะ เออข้างในมีอะไรอีกบ้างขุดก่อนเพื่อนเฮ้ยทุกคนครับเจอสมบัติแบบว่าหลายปีนะครับ คือโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอขุดดูก่อนครับเพื่อมันจะเป็นกับดักโบราณที่เขาสร้างไว้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยขุดดีกว่าวะว่าฟ้ามันเริ่มมืดแล้ววะเพื่อนเดี๋ยวมันจะมืดเอาเปิดเปิดเปิดเลยป่ะว่ามันมีอะไรข้างในอะ
นี่ การกับดัก
เปิดเลย เฮ้ยไอ้ผี
เฮ้ย
สัตว์เฮ้ย
สัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดไอ้เหี้ยแปลว่าตำนานก็เป็นจริงดิวะที่เขาเล่าว่ายุคก่อนเนี่ยมันมีสัตว์อันเนี้ย สัตว์ในเทพนิยายอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะถูกมันอาจจะถูกผนึกไว้ก็ได้ไอพีอย่าไปเผลอเปิดนะ
เฮ้ย ถ้าเราออกมาจะเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยแต่ตรงนู้นมันก็มีอันนี้อีกนะหรือว่าตรงนี้มันจะมีของเหมือนกันวะขุดขุดขุดช่วยขุดก่อนช่วยขุดก่อน
แล้วตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ก็มี
ใช่เหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันอาจจะเกิดข้างๆก็ได้ไปขุดไปขุดพาไปขุดพาไปขุดแถวนี้หน่อยมันต้องมีอะไรซ่อนอีกดีวะ หรือว่าเฮ้ยนี่ไงกูเจอแล้วเขาทำสัญลักษณ์ไว้หรือเปล่าวะคนสมัยก่อนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูเจอดาบผีกูเจอดาบ
เฮ้ย ดาบอะไร กันครับเนี่ย
mutant titan sword โหตำนานมีจริงวะเพื่อน โอ้ไอ้เชี่ยมึงดูดิ เมื่อกูถือดาบไอ้ผี
โอ้โห
โอ้โหมึงดูเลือด เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ยแม่ง
มันเป็นไปได้ไงกันเนี่ย
ไม่ใช่แล้วว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว มันสมัยก่อนมันอาจจะมีตำนานหรือว่าไอสัตว์ในพวกนี้เป็นสัตว์ที่ถูกผนึกไว้วะ
เฮ้ย
แต่ว่าในเมื่อเรามีดาบโหดแล้วเพื่อนเอ็งว่าไงวะลองไหมลองไหม
เฮ้ย
ลองไหม
ตีหมี
อย่าตีกูนะ
อุ้ยตีหมีทีเดียวตายเลย
อย่าเผลอไปตีกันนะเฮ้ยกูว่าละเดี๋ยวขอมาดูก่อนดีว่าไอสัตว์เทพในเนี้ยมันมี กี่ชนิดวะ โห ไออะไรเนี่ยโหมันเป็น รูปโครงกระดูกอันใหญ่ว่ะ เฮ้ยกูว่าไม่ธรรมดาแล้ว เราจะเอากลับไปที่ที่แบบว่าแถวบ้านเราเพื่อเพื่อที่เอาไปแบบ ในที่พิพิธภัณฑ์หรือว่าเราจะลองดูก่อนว่ามันคืออะไร
ลองดูก่อนก็ได้
ลองดูก่อนไหมเพื่อนมันจะมีอะไรเนี่ย มันจะมีชื่อว่า mutant titan ซอมบี้แต่ในเมื่อเรามีดาบโหดอย่าไปกลัว เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเหี้ยโอ้โอ้
อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ยเพื่อนกู ไปกัน เชี่ยตัวโคตรใหญ่
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โห มึงฆ่ามันมึงฆ่ามันเพื่อนเจอ
นี่เอาหิมะขว้างเอาหิมะขว้าง
นี่นะ นี่นะ คว้างมันจะตายโอ้โหโอ้โหทำไมดาบนี้มันแรงจังวะเพื่อน
โอ้แต่ตีไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย ทำไมไม่ตีเราวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันนอนน่ะ
อุ้ย อุ้ยทำไมมันนอนอ่ะโอ้
เอา
โหเดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหฆ่ามันฆ่ามันเพื่อนตอนที่โอ้โหเดี๋ยวมันหลุดไปได้เหรอจะตายกันหมดตายห่าตายโหงสับปะหลงกง
ไอ้ยมันมันมันตายแล้วมันมันล้มแล้วมัน
ใช่เหรอวะ
ไม่รับ damage แล้ว
เฮ้ยมันค่อยๆตัวเล็กพีมันค่อยๆตัวเล็กเพื่อน
มันมันเป็นซากมันเป็นซาก
เออตายตายวะเชี่ยน่ากลัวมากเลย กูไม่อยากจะคิดสภาพเลยถ้ามันหลุดออกไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นวะออกออกไปออกไปในเมือง
เฮ้ย มันจะกลายเป็นอะไรอ่ะเอ้า เอ้า
มึงเอ้ยมึงลองดูตัวนี้
<laughs> อุ้ย
โอ้ยเชี่ยโคตรใหญ่
อุ้ยโอ้โห
แต่มันก็กูมีดาบโหดกลัวอะไรวะลองเอาดาบเหล็กธรรมดาตีดิโอ้ตัวใหญ่จริงเพื่อน
อะไรครับเนี่ย อุ้ย ตีตรงไหนอะนี่ไง
มาดิ
โอ้โหตีไม่เข้าเลย
เอาดาบธรรมดาตี
อุ้ยผมตายโอ้ยผมโดนโอ้
โอ้ยโอ้ย มันโอ้โห โอ้เพื่อน
เฮ้ย
อุ้ยโห
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โหโห
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันยิงธนูใส่มันยิงธนูใส่
โหเฮ้ยธนูธนูระเบิดผี เออเชี่ยเราจะตายปะวะเราต้องมีชีวิตรอดกลับไปนะเพื่อน
เราต้องรีบฆ่ามันเราต้องรีบฆ่ามัน
ไปฆ่าไปฆ่ามันเร็วเอาดาบที่ฆ่ามัน ในที่สุดผมก็เจอแล้วครับคุณผู้ชม สัตว์ร้ายที่สัตว์ร้ายที่ยังมีชีวิตอยู่อู้เชี่ยโคตรน่ากลัว
อุ้ยอุ้ยกระเด็น ไอตัวตัวนี้ไม่ไม่มีซากเหรอตัวนี้หายไปเลย
ไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเอาตัวต่อไปเลยไหมเพื่อน
เอาเลยเอาเลย
เอาตัวต่อไปเลยไหมตัวนี้มีชื่อว่า mutant titan อะไรเนี่ยดีลาวเน็ต
จะพะ อุ้ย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 
mutant โอ้โหดอนโอ้ โห ตัวโคตรใหญ่โอ้โหดูโหดูมันถือดาบพี
โอ้โห แต่จะมืดแล้วด้วย
ทุกคนนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับคือตอนนี้ผมกับพีเจออะไรก็ไม่รู้เอ้ยทำไมกระตุกวะ
ตีดะ
กระตุก
อุ้ย
เฮ้ยค้างเลยค้างเลย
ตีไม่ได้
กูเด้งไหมครับโอ้ my god ฮะเมื่อกี้ เมื่อกี้กูวูบหลับไปเลยเพื่อนโอ้ my god baby บริกตาปาราตาโบริบาริปาริปตะกระตมุนมัสกตะกิโตชะบริกตะกิโตนปตะตะจะปกิ เดี๋ยวเราจานเชิญมันออกไหมโอ้เพื่อนเพื่อนโอ้โอ้มันมันเกิดมาแล้วทุกคนครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกับพี่จี้ด้วยนะครับไอ้ค่ะ
มีกาฟ้าด้วย เฮ้ยตีไม่เข้าตัวนี้ตีไม่เข้า
ใช่เลยโอ้ยโอ้ยกูโดนระเบิดอีกแล้วลุดโอ้โหไอ้ตัวนี้คนไร้กาด
เฮ้ย
หูตัวนี้แม่งโหดจริงว่ะเพื่อนอูเราจะแม่นเชิญมันอีกแล้ว เราไปเอาตัวอื่นกันดีกว่าตัวต่อไป ตัวต่อไปมันมีชื่อว่าอะไรวะเนี่ย Titan Pigman พีมานี่เพื่อนเราต้องกำจัดมัน
เฮ้ย
เราต้องดูทุกตัวว่ามันสามารถทำอะไรได้เพราะว่าถ้ามันหลุดออกไปโลกจริงเราจะได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาวิธีให้มีคนรับมือได้โอ้ Pigman ตัวใหญ่เอ้ยเราเอาเอาดาบธรรมดาตีดิเพื่อน
เฮ้ย
มาดิครับมึงก็มาดิครับเอ้ยทำไมตีไม่ได้วะ
อะไร เสียงเสียงมันเอ้ยนี่ไงได้แล้ว
มาแล้วมาดีแล้วตายซะเรายังไม่เห็นความสามารถของมันนะครับแต่เราสามารถล้มมันได้
ตายซะ เฮ้ยดูหน้ามันดูหน้ามัน
ดูหน้ามันโคตรใหญ่เลยครับนี่ชายโตดไปทีนึงติ๊ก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 กระดาษดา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 มันจมลงสู่ความเวิงว้างใต้ทะเลเพื่อน อุ้ย
เฮ้ย
แม่งโคตรน่ากลัวต่อไป นี่เลย snow golem มาเพื่อน
แต่มัน
มาแล้วมันมาแล้วพี่
อุ้ย มันเริ่มมืดแล้วมันอาจจะแข็งแกร่งขึ้น
ใช่ใช่มันแค่โอ้โหมันมีแท่นมันมีแท่นยืนด้วยมึงเห็นป่าวเพื่อน
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เราต้องทุบเราต้องทุบแท่นเราต้องทุบแท่นมัน
เอ้ยได้ได้
ทุบแท่นมันเพื่อน อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โห อุ้ยทำไมมันโหดจังวะมันต้องเจอไททันซอส มันต้องเจอไททันซอสเมื่อมันอยู่บนแท่นมันจะโหดขึ้นเหรอวะ
เอ้ยมันเป็นน้ำอย่างนี้เนี่ย นี่
ไม่ไม่โอ้โห
เอ้ยมันไม่ตายอุ้ย
มันทุบนี่ทีเดียวเลยว่ะฆ่ามันฆ่ามันเร็วฆ่ามันเร็ว
ตีมาแล้วทำไมมันไม่ตายอะ
เชี่ยทำไมมันโหดจังวะตัวเนี้ยเออเรียบร้อยเพื่อน
เอ้ยนี่ไง
สวยสวยสวย หูโหดมาก ต่อไปเพื่อนเราเอาไททันซอมบี้ไปแล้วเรามาเอาไททันซอมบี้อีกตัวหนึ่งนะอันนี้มันเป็นตัวถูกล่ามโซ่ว่ะดูจากรูปละ มาแล้ว มาแล้วอ้าวเอ้ยก็ตัวนั้นนี่ว่ะเฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้มันมีดาบ
เฮ้ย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  ไม่ใช่คนละตัวกัน
ตัวนี้มันมีดาบ เพื่อน ผีตัวนี้มันมีดาบ ไปฆ่ามันเร็ว
อย่า
มาดีครับเอ้ยดูดิว่ามันจะโจมตีเราโอ้โห
อุ้ยโอ้โห
ชิมอู้ดาบมันโคตรแรง ทุกคนครับ
ตกกระเด็นมาล้านกิโลอะ
จัดการไปเลยเพื่อนมันมันแพ้ไฟมันอุ้ยจุดไฟไม่ได้โอ้โห
อุ้ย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 
เกาะกระจุยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยตาย
โอ้โห
เฮ้ย
เชี่ยอุ้ยมันกระโดดผี เฮ้ยเชี่ยมันกระโดดมันกำลังจะไปโลกมันกำลังจะไปข้างนอกโอ้โห
อุ้ยกระเด็นอีกแล้วโอ้โห
อย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้าเมืองได้ไอ้ใช่ไม่งั้น ไม่งั้นมันจะไอ้นี้โอ้โหแม่เอ้ย
อุ้ย ดูเสียงมันตายดิ
เออเชี่ยโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
โอ้โห
ต่อไปเพื่อน ต่อไปเหลืออีกสองตัวละ
เฮ้ยมัน drop กระดูกมาด้วยมันมีกระดูกด้วย
ใช่เหรอวะ โอ้โหเฮ้ยทำไมเองชุดเกราะแตกหมดเลยวะ
กระดูกกากาก ผมตายผมโดนทุบกระเด็นเลย
เฮ้ยนี่ก็ชุดเกราะแตกหมดเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอาเราจะเอาไอ้นี่
อุ้ย
Enderman
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวขอปรับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรมันยิงอะไรอะ
ขอปรับเป็นตอนเช้าก่อนนะครับ
เฮ้ยมันยิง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 
เอ่อ set เอ่อ time set day นะครับ มาแล้วมึงก็มาดิอ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
โห ชี้โคตรน่ากลัว อุ้ยดูนี่มันมีอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ my fuck โอ้ shit โคตรน่ากลัวมึงตายนะ
อุ้ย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 
ตายนะ
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห อุ้ยอุ้ยมันโอ้โหตัวนี้
โอ้โหเฮ้ยไปไหนแล้ววะ
อุ้ยอย่าให้มันหลุดอย่าให้มันหลุด
ไอ้มันมันหายไปไหนแล้วตัวเฮียอะไรเนี่ย
มันจะทำลายโลก นี่นี่ มันอยู่นี่เดี๋ยวมันจะทำลายโลก มันอยู่โอ้
มันจะทำลายโลก
ยเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยถ้ามึงถือดาบโอ้โหถือดาบก็ตาย
อุ้ยเฮ้ย อย่าตายอย่าตาย
มันมันโหดมากมันโหดมากมันโหดมากบอกได้แค่นี้ว่า
ตายละ อุ้ยผมตายอีกแล้ว
ตายตายไปดิ ตายไปดิ
เฮ้ย
อุ้ยมันมันเอากูมันเอากูเพื่อน
เราเราต้องรีบฆ่ามันไม่งั้น
ตายไป เออรีบฆ่ารีบฆ่ามันก่อนที่มันจะไปเกิดเรียบร้อยตายไป ตายดิ
เยี่ยม
สวย
เฮ้ยมันมันกำลังล้ม
กำลังล้มโอ้
อู้โอ้โห
เชี่ยโอ้พังทลาย โอ้ หายแล้วเพื่อนเอ้ย โอ้แม่งมันโหดจังวะมาเพื่อนตัวสุดท้าย โกเลม
เฮ้ยเฮ้ย ยังมีมีอะไรอีกอะเสียงอะไรอะ
โกเลม ไม่รู้ว่า
เฮ้ยไม่เป็นพายุหิมะเงี้ย
ฟ้าร้อง เออใช่ใช่ใช่มาตัวสุดท้ายเพื่อน มันมาละ
เฮ้ยเฮ้ย
โกเลมเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เอาหิมะไปแดกไอ้เวน
มองไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้สารเลว มันตัวใหญ่มากเลย เฮ้ย
นายนายเราจะเราจะพิชิตใจเฟสให้ได้
มันมี skeleton หิมะออกมาด้วยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนเรามาทำงานฆ่ามันดิ
เราจะตีไอ้กระเป๋าหลุยให้ตาย
เอ้ยใจเย็น อ้าว
ตายซะ
เฮ้ยมัน มันอุ้ยมันทำอะไรน่ะ
ไอ้กระเป๋าหลุย
อย่า
นี่
โอ้ตายแล้วเรียบร้อย เราจะเก็บเรื่อง
ยังเหนื่อยเลย
เราจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับหรือว่าเราจะเอาไปบอก
อุ้ยอุ้ย
ให้ทางโลกได้รับรู้ว่าโลกนี้ยังมีไททันอยู่ดีวะเพื่อน
อุ้ยผมโดนผมโดนลุมยิงช่วยด้วย
ใช่เหรอ
พวก skeleton โง่ๆเนี่ย
เพื่อน เพื่อน
โอ้ย
เราจะเอาเรื่องนี้ไปบอกให้ทางโลกได้รู้ว่าว่าโลกนี้ยังมี ยังมีไททัน อยู่ เอ็งว่าไงดีวะ
เราต้องห้ามบอกเด็ดขาดไม่งั้นอาจจะมีคนคิดสั้นเอามันออกมาไอ้เหี้ยล่วงน้
ใช่ใช่มันอาจจะมีคนคิดไม่ดีมิร้ายจากโลกนะครับ เรื่องนี้จะรู้แค่เราสองคนแล้วจะเก็บไว้ และเราคือผู้พิชิตโลกที่มีดาบไททันซอ
ำอย่าแล้ว
ส
เอาไป
เรามีดาบไททันซอสที่สามารถช่วยโลกได้เสมอเพื่อนเราได้เวลากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเราต้องเอา
นายนาย
เอา Ender Chest ออกมา Ender Chest
แต่เราจะเอาดาบนี้ไปปกป้องเฟสให้ได้เลย
เอ๋ยใจเย็น เอามันเก็บไว้เพื่อนเราต้องเอามันเก็บรักษา ไว้แล้วไม่ให้ใครรู้อีกต่อไปไปขุดไปขุดไอ้บล็อกน้ำแข็งมาขุดได้ปะเฮ้ยเอ้ยใครยิงกูอะ ไปขุดบล็อกมาแล้วเอามาปิดเร็วๆ
ขุดบล็อกยังไงมันมันเปิดมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่เจออยู่ดีเพราะมันเป็นของเรา
เออนี่ว่ะเออมันเป็นของเรา <laughs> โอเคปะได้เวลากลับบ้านแล้ว
เฮ้ยแต่ดูนี่ดิ โคตรเท่อะ
เท่จริงโอเคครับคุณผู้ชมทุกคนสำหรับวันนี้การค้นหาไททันที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกของผมกับพิชจี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับซึ่งเราจะยังไม่บอกให้ทั้งโลกได้รับรู้ว่าโลกนี้ยังมีไททันเพราะไม่แน่อาจจะมีคนคิดสั้นแล้วก็ทำลายโลกใบนี้ก็เป็นได้เอาเป็นว่าถ้าหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พิชจี้ทางอาลิงก์ช่องทางใต้ล่างคลิปนะครับผมใช่ไหมเอ็งพูดกับคนดูสิ
ใช่แล้วอย่าลืมมาติดตามกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับครั้งหน้าเราจะไปประจนภัยที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะครับทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ดูอ่ะเดี๋ยวก่อนอะไร
เฮ้ยพี่ ไอ้นี่มันจะมาขโมยดาบเรา
เฮ้ยมันจะมาขโมยดาบเหรอ
เฮ้ยดูดิ
ไอ้เลวไอ้สารเลวนี่แน่ ยังยังยังเหรอ
เฮ้ยมันถุย
เฮ้ยทำไมดาบดาบนี่เป็นเลือดสีดำวะเลือดมันหายแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยท้องร้องไอ้ท้องร้องท้องฟ้าร้อง
ไปแล้ว ฝาร้องแล้วโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน